เริ่มเลยแล้วกันนะ คือ วันนี้เราจะพูดถึงชนิดของพลาสติกทั้ง7ชนิด 7 ชนิดมีอะไรบ้าง คืออะไรวะ <laughs> 7ชนิดของฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็ฝากการสวัสดีคุณครูที่เคารพและกับผมกาไลวิชมินี ก็อาจารย์อาจจะเรียกว่าไกลวินหลายรอบผมก็ยังไม่ได้เถียงอาจารย์เลยลืมโอเค ก็ชนิดที่เราจะมาพูดกันก็ยังมีทั้งหมด7ชนิด โดยที่ว่าตัวผมก็ตอนนี้ก็ นั่งดู Google เจ็บ <laughs> ตอนแรกเลยนะโพลีเอทิลีนฟาลาเลต เทอร์ทาเลต คุณสมบัติพลาสติกโพลิเมอร์ใสเนื้อเหนียว มีความทนทานต่อแรงกระแทก และมีคุณสมบัติในการป้องกันการแพร่ผ่านของก๊าซได้ดีน่าสนใจถ้ามีความเนื้อเหนียวก็อาจจะเป็นหมู ที่เรานึกถึงกันความเหนียวของเนื้อสัตว์นะ ส่วนความทนทานก็ จริงๆกูเพิ่งตื่นนอน ไปเนี่ย <laughs> เหมือนเพิ่งตื่นนอนนะ <laughs> shit man นำประโยชน์นำมาใช้ในการผลิต <laughs> ก็ไม่ใช่อึ้งไม่ได้อึ้งอะไรเมื่ออึ้งที่แบบมองจอแล้วแบบเห็นหน้าตัวเองก็ โอเค <laughs> ผลิตขวดเครื่องดื่มที่ไม่ได้บรรจุแอลกอฮอล์เช่นขวดน้ำดื่มและขวดน้ำพันธุ์พืชสัญลักษณ์คือรีไซเคิลหมายเลข1หรือเลข1นั่นเองเผื่อใครไม่รู้ภาษาอังกฤษ ละกันนะส่วนที่เขาไม่ให้ใส่แอลกอฮอล์ก็คงจะแสบร้อนเหมือนดังพี่นางนาคที่โดนน้ำมนต์ อย่าให้ผมทำเสียง อาจารย์จะมองมันนั้น เข้าสู่อันที่สองกันนะส่วนอันที่สองก็คือโอโล โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะก็บอกเลยว่ามีคุณสมบัติดังนี้พลาสติกชนิดนี้มีความหนาแน่นสูงทำให้แข็งแรงแต่โปร่งแสงน้อยกว่าโพลีเอทิลีนเมื่อความหนาแน่นต่ำก็ทนกรดและด่างทั้งยังป้องกันการแพร่ผ่านของความชื้นได้ดีประโยชน์นำมาใช้ในการผลิตขวดนมขวดเครื่องสำอางถุงพลาสติกถังขยะทั้งบรรจุสารเคมีเช่นถังน้ำมัน รถ สัญลักษณ์คือรีไซเคิลหมายเลข2ก็จะ ประมาณนี้ก็ถ้าจะมองจากมุมและมุมของเราก็คือความหนาแน่นสูงแย่ไอ้ตัวบนมันไม่สูงปะ บน <laughs> มาทำให้แข็งแรงแข็งแรงไหมก็แข็งแรงพอสมควรนะก็กลับมาเอื้อ อ๋อต่อไปเข้าสู่อันที่สาม บอกเลยว่าท่านเปาฉันจะทำให้สำเร็จกันได้ฉันพูดแต่ละอันเป็นคนละสไตล์กันก็ขออภัยด้วยฉันไม่รู้ว่าฉันมีใครเคยทำไหมแต่ วันนี้เป็นวันที่ฉันต้องทำแล้วนะ โพลีไวนิคอไรคุณสมบัติเหรอ บอกเลยว่า ได้เจอ คุณสมบัติเป็นพลาสติกที่ใสที่มีความแข็งแรงมากในไอน้ำและอากาศซึมผ่านได้พอสมควรแต่ป้องกันได้ ป้องกันไขมันได้ดี ท่านเปาน่าจะยังไม่รู้ว่าการ แบบว่าไฟเลไว โพลีไวนิคอไรด์ เป็นพลาสติกที่ใสและความแข็งแรงมากเลยนะ ประโยชน์ ท่านเปาโปรดรับฟังหรือที่ชื่อท่านอาจารย์โปรดรับฟังข้าพเจ้าในการ พูดเลยนะ ก่อนที่ท่านจะสั่งประหารเอาเครื่องประหารหัวสนักมา <laughs> นำมาใช้ในการผลิตท่อน้ำประปาหนังเทียมฉนวนหุ้มสายฟ้าไอ้สายไฟสายฟ้าไม่ทอแล้วไอ้เหี้ย ก็ประมาณนี้ก็ฉนวนหุ้มสายไฟขวดดื่ม ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอุปกรณ์การแพทย์ ได้เชื่อได้ซื้อ สัญลักษณ์มีอะไรสเกลเบอร์3ก็ไอ้ลายไอ้ไม่ใช่ต่างกับไอ้2เบอร์แรกนั่นคือไอ้เบอร์แรกมัน1 2 3ก็มันต่าง แค่นั้น โพลีไพฟีลีนคุณสมบัติพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาที่สุดและมีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกและความร้อนสูง ประโยชน์นำไปใช้ในการผลิตฉนวนไฟฟ้าบางพับ ฝาขวดภาชนะบรรจุอาหารถุงร้อนและหลอดดูด และสัญลักษณ์ก็คือเบอร์5เหมือนไอ้4เบอร์ที่ผ่านมาก็เป็นเบอร์ไปเลย หลอดตูดหลอดตูดหลอดตูด ก็น่าสนใจดีเอามา เป็นพลาสติกที่น้ำหนักสูงเบาเหรอ ลูกอาจารย์กำลังถามเลยผมอยู่ผมกำลัง ถามว่าทำไมผมหันไปทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่หรอกบางครั้ง เราต้องพูดสคริปต์บ้างเถอะ <laughs> ชิตนำไปใช้การผลิตฉนวนเหรอ มีความแข็งแรงก็ดีกว่าเบอร์4ที่ผ่านมาแล้วก็ทนทานแต่แรงกระแทกก็ ถ้ามีใครมาเหยียบก็น่าจะไม่พังง่ายๆแล้วมีความและความร้อนสูง มันก็อันตรายพอสมควรนะเป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักเบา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 แปลว่าก็ต้องเป็นพลาสติกที่นะที่ผมคิดนะตอนนี้ในหัวคือพลาสติก <sighs> ความจำมา แป๊บ โอเค บอกแล้วว่าฉันมาถึงตรงนี้ละ ถึงเวลาที่ฉันต้องออกมาแล้วสินะ ต่อไปเบอร์สี่นะก็คือโพลีไอเกทีไอเอาไปเทเกกีเลนความหนาแน่นต่ำคุณสมบัติเป็นพลาสติกที่โปร่งแสงที่มีปริมาณสูงแต่ความหนาแน่นต่ำบอกเลยว่าประโยชน์มันจะไปใช้ ในการผลิตถุงบรรจุอาหารแช่แข็งแผ่นฟิล์มถุงใส่ของและสายหุ้มทองแดง สัญลักษณ์ก็คือสัญลักษณ์รีไซเคิลหมายเลข4บอกเลยว่า บรรจุอาหารแช่แข็ง อาหารแช่แข็งที่ฉันคิดก็มีแค่ มาเมอร์ จริงฉัน ผมคิดแต่มาเมอร์ทันทีจะ ส่วนปริมาณมีปริมาณที่สูง ปริมาณ คืออะไรคือตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจว่าปริมาณคืออะไรแต่ความหนาแน่นต่ำ ก็คงไม่คนทนเท่ากับไอ้สามเบอร์แรกที่ผ่านมา ก็คงน่าจะประมาณนั้น ไป อันนี้ มาถึงเวลาอันที่6แล้วเราจะไปแบบ rapper Polystyrene เนาะไม่บอย เรโรเปสเตนคุณสมบัติคือพลาสติกที่มีความโปร่งใสและเปราะบาง แต่ทนต่อการ กดและด่าง ผลิตเป็นรูปร่างรูปต่างๆได้ง่ายไอ้น้ำของอากาศซึมเพลินพอสมควร ทำไมหน้าใกล้ไปเนี่ย ประโยชน์นำมาผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและมีอิเล็กทรอนิกส์ ภาชนะเช่นถ้วยจานและกล่องโฟมสัญลักษณ์คือหมายหก เหมือน โอเคเอาจริงๆนั้นเลขแม่งก็เหมือนกันหมดเลย เราก็ ถึงนั้นก็นั่นแหละ ก็แค่จำเลขไว้ว่าเลขไหนเลขไหน แต่ทนต่อกดด่างกดด่างฉันเคยทำรายงานอันนี้มาก่อน กดด่างนั้นมีความเป็น ด่างเป็นลบปะวะกดเป็นกดลบด่างบวกปะวะลืม <laughs> เป็นพลาสติกที่มีความโปร่งใสเหมือนกันกับที่เหลือเลยก็ส่วนใหญ่พลาสติกมันก็โปร่งใสแล้วถ้าไม่โปร่งใสก็ข้น อะไร <laughs> เปราะบางเปราะบางไหมไม่บางดิเป็นเข็มเปราะบางก็ต้องเปราะบางกว่าอีก เอ้ยเปราะบางก็น่าจะแบบ ไม่รู้ ผลิตเป็นรูปต่างๆได้ง่ายก็น่าจะเป็นแบบว่า มันสามารถไอ้น้ำพึ่งผ่านอะไรก็เช่นถ้วยอะไรแบบนี้กล่องโฟม ก็น่าจะได้แหละโด พลาสติกอื่นนะพลาสติกอื่นๆคุณสมบัติพลาสติกชนิดอื่นมีที่ไม่ใช่โจกชนิดแรกแต่เป็นโพลีคาร์บอเนต เป็นพลาสติกที่โปร่งใส มีความแข็งแรงทนต่อความร้อนกดและแหลกเตียงได้ดี ประโยชน์นำมาใช้ในการผลิตปากกา ขวดนมเด็ก หมวกนิรภัย ไฟจราจร และป้ายโฆษณา สัญลักษณ์คือ เลขใส่คือหมายเลข7โอ้โห อันนี้ใช้ได้ทั่วไปตาม ท้องถนนก็เจอไฟจราจร แต่อย่าไปแหกมันก็พอ ขอร้อง <laughs> นำมาใช้ในการผลิตปากกาปากกาเหมือนอันนี้สินะ ฉันไม่ได้โฆษณาเพราะฉันเอาโลโก้ออกแล้ว ถามว่าคลิปนี้ลงไหนก็ลง YouTube <laughs> ฉันมีที่ YouTube อยู่ที่เดียวถ้าพอคลิปมันเกิน5นาทีแน่นอนนะน่าจะส่งอาจารย์แชทไปได้ก็ส่งผ่าน YouTube นั่นแหละ นำมาใช้ในการผลิตปากกา โอเค ขอจบการนำเสนอเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คุณโคก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ฝาก ถ้าจะบอกให้กดไลค์กดแชร์ก็คงไม่ได้ แต่อยากกดแชร์ขอร้อง ขอเข้ามาดูเองดีกว่า เพราะมันเป็นคลิป present นั้นเราก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นเท่าไหร่ นี่มัน ไม่ใช่ตัวฉัน ก็ขอบคุณครับผม ขอเดี๋ยวหมอเดี๋ยวไปนอนต่อ